นะเรื่องแรกเดี๋ยวไปกีฬาคนพิการดีกว่า
ครับ
ประสบความสำเร็จมาในเอเชียน
อาเซียน
อาเซียนพาราเกม
อาเซียนพาราเกม
นะครับที่สิงคโปร์นะ
ลาบ
ใช่ครับ
ใช่
คุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี
ครับ
นะฮะประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยก็เลย
อืม
เปิดบริษัทบุญรอด
ครับ
อืม
เลี้ยงเลย
อืม
ครับผม
เลี้ยงแล้วก็มอบเงินรางวัล
นะฮะ เอ
ใช่เป็นงานเลี้ยงที่
อ
เอ่อ ไม่ได้เป็นงานเลี้ยงเฉพาะผู้ชนะแต่ว่าเลี้ยงทุกคนที่ไป
ครับ ทุกคนทุกคนเก่งทุกคน
อ่านะฮะใช่ นะครับแล้วก็
อืม
เอ่อ มอบเงินเป็นขวัญและกำลังใจไปเกือบ สอง ล้าน
โอ
ใช่
นะฮะแล้วก็บอกลั่นกองรบเลย
้ ว่าไง
ลั่นกอง
แกบอกว่าช่วยเอากลองมาที ฉันจะลั่นให้ดูครับ ตุ้งตั้งตุ้งตั้งให้ปลอยขึ้นไปตี
เออ
เออ
นะฮะบอก
อืม
ฮะ
พร้อมแล้วสำหรับบราซิลเกม
โอ
เอ้อ ขอเพียงมา
พาราลิมปิกเกม
คือประเด็นที่คุณนิดหน่อยเนี่ยนะครับบอกไว้
ครับ อ่ะบิ๊กนิดหน่อย
อ่าบิ๊กนิดหน่อย
อืม
อืม
นะครับ ท่านบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักกีฬาที่ไปแข่งขันรายการเนี่ยเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ผลงานเนี่ยมีแต่จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อืม
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้การกีฬาประเทศไทยเนี่ยนะก็เห็นความสำคัญเก็บตัวยาวขึ้นหน่อย
อืม
ควร
มีโอกาส
อืม
มีโอกาส
ใช่ เพราะครั้งที่แล้วเราได้เหรียญทองเยอะมากนะครับปิงปองบ็อกเซีย
ใช่ครับลอนลอนดอนเกม
อะไรพวกนี้นะ
อืมอืมใช่ใช่
ได้หมดเลย อืม
ครับ
นะอ่าเดี๋ยวก็ก็ตอนนี้ขอภาคเอกชนมาช่วยคนพิการ
ให้ความสำคัญ
ครับ
อ่า
เยอะๆขึ้น
อืม
แล้วคนคนพิการเนี่ยอย่ามัวแต่โกรธตัวเองหรือโทษฟ้าดินที่มาลงโทษให้ตัวเองต้องมาพิการ
ครับ
ลืมมันซะเดินไปข้างหน้า
เออ
อืม
โอ้โห
นี่ครับ
แล้วคม
เนียนมากวันนี้เออ
อ้าว ความเสมอภาคในพิภพมันมี
นี่
อืม
อยู่ที่ตัวท่าน
นี่
ครับ
นี่
นะฮะ
โอ้โหนี่ทำไมพี่สมชายอยู่พี่ไม่พูดอย่างนี้
โอ้
แก รู้สึกเปีย
แกแย่งบทบางทีให้แกพูดไป
ๆ รายงานวิทยุครับ
ไปกันไปกัน
สามสิบนาทีผมฟัง
ครับ
เอ๊ะ พี่หลีหมิงไปไหน แกเลยนะพูดแบบคนเดียวแล้ว ยาวแล้วเสร็จปุ๊บโอ้
แกเอาหมดเลยเหรอ
แล้วแกยั่ว พอเลิกรายการ เอ๊ะ บี พี่ผิดอะไรเหรอ
เออ
ทำไมเขาไม่ตอบโต้พี่หรอก พี่พูดไปมีช่องไฟเลย
มาเรื่องของเทนนิสบ้างทุกปีไม่ว่าจะเป็นปลายปีหรือฉลองปีใหม่ก็จะจัดการระดับโลก
อืม
ครับ
ครับ
นะครับปีนี้เป็นไงคุณสุวัฒน์
World Tennis Thailand นะครับ กลับมาอีกแล้วนะปีที่แล้วเป็นสุดยอด
อืม
Top ยี่สิบ ของมือชายนะ
อ่า
ของโลกที่มาตีกันที่เซ็นทรัลพาร์คหัวหิน
ครับ
ครับ
นะครับ ก็จัดเป็นประจำแหละ แต่ว่าปีนี้ก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับเอา Top ยี่สิบ
อ่า อืม
ของฝ่ายหญิงมา
โอ
อ๋อ ปีแรกผู้ชาย ปีนี้ผู้หญิง้บ้างอ่า
ใช่ครับนำมาเลยนะครับอังเนสกาลัตวันสกานะครับ
ครับ ใครครับ
เป็น
อืม
อืม
มือห้าจากโปแลนด์
ครับ
นะครับวินัสวิลเลียมมือเจ็ดจาก
ครับ
โอ้ย
สหรัฐอเมริกา นะครับ เป็นพี่สาวของมือวางอันดับหนึ่งนะ
เออ
นะครับเซเลน่านะฮะ
ครับ
อังเจลิสเคเบอร์นะคนนี้เป็นดาวรุ่งจากเยอรมันนะครับแล้วก็ซาร่าเอรานีคนนี้จากอิตาลีเป็นมือที่
ครับ
ยี่สิบ ของโลก
ครับผม
อืม
นะก็จะมาสวยๆงั้นนะ
โอ้
อืม
เนียมเลย
วีนัสดีไหมวีนัสดีไหม
โอ้ย
วีนัสนิสัยดีมากเป็นคนนิสัยดีมาก
เบอร์อ้าวเหรอฮะ อ๋อ
ให้สัมภาษณ์แบบว่าไม่ถือตัว
นะฮะ
อืมก็
อืม
อืมน่ารักน่ารัก
แน่นอนนะครับ แม่
นิสัยดี
แล้วเซเรน่าเป็นไง
เดี๋ยวหน้านี่มีฮึด
เอาเหรอ
<laughs> เข้าถึงยาก
อื
อืมนะก็ไป
มนะก็ไป
เนี่ยครับ
ดูกันนะ
เที่ยวกันหัวหิน
ก็เจอ
หัวหิน
ก็น่าไป
กันได้
เหรอ
หัวหิน
เซเนียลปาร์คหัวหิน
ไปได้ไหม
ไปได้สิ
อ๋อ
แต่อย่านั่งรถไฟไป
อ้าว
ไปได้
ไปได้เอ
อ่า
ไปไปเที่ยวอ่ะไปได้ไม่มีอะไร
อ ใช่ใช่ไปตลาดนี่ด้วยตลาดจักรจันทร์
ไม่มีอะไรนะอ่าครับ โอ้
โอ้เหรอฮะมีอะไรมีอะไรขาย
เออที่หัวหิน มีจักรจันทร์ <laughs> จะบ้าเหรอมีหลายอย่างของกินของแบบอินดี้หน่อยอ่ะเออเนียน
อ้าวโถเลย
อ๋อครับ
เนียนเนียนตลาดจักรจันทร์ครับผม
เนียนใช่ไหมดีมากอ่ะ
แล้วขับรถขึ้นภูเขาเลย
โอ
โ
เ
้
อ้เขาตะเกียบ
ออไป <laughs> เขาตะเกียบมันอยู่ที่นั่นเหรอเออใช่
ก็หัวหินไง
โอ้
แต่ไปทางซ้าย
อะไร อะไรวะ
<laughs> ก็หัวหินไง
แต่ไปทางซ้ายเราไม่ไปทางขวา
เอออ่า
โอ้
ขึ้นเขาไปกินอาหารทะเล
อุ้ยอ๋ออยู่ข้างเขาตะเกียบใช่ไหมเขาเขาซ้อนส้ม
อร่อย เลยไป ว่าแล้ว
<laughs> หวานแล้ว
ฮะ
ปูมาแล้วเชียว
อืม
ไม่ควรเลย
เหรอเหรอ
อืมใช่ไหมเขาตะเกียบอยู่ประจวบใช่ไหม
ครับ ใช่
แล้ว
อืม
เลยหัวหินไปหน่อยเลยไง
มีทะเลนะ
มี
อย่าลืมไปดำน้ำกับ Lieming
เอ้า
อ่าไม่มีใครมาสมัครเลยอ่ะ
อะไรงงเลย เอา
<laughs> จะไปดอ
ช่วงนี้ ไม่ไงก็ช่วงปีใหม่ก็อย่างนี้แหละเที่ยว
เอา
เงียบๆนิดนึงต่างคน
ครับครับครับ
ครับ
ต่างเที่ยว
ใช่ใช่
ดูมวยดีกว่า
ครับ
โอ้ยเหรอโทมัสเฮิร์นมาแล้วชูการ์เรย์เลียวนาร์ด
มา ไม่มวยมียังเนี่ย
ว้าวมีแล้ว
นะ ล่ะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เตรียมมาแล้วเอ
ครับครับครับ
เตรียมไปแล้วอืม
อ เอาก็ไปส่งบทให้เขานะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไปดูมวยสองแบบมวยไทยแล้ว
อืมครับ
อ่า
ก็มวยสากลปนสาเก